หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความรู้พื้นฐานธุรกิจและร้านกาแฟ 1. ความรู้พื้นฐานด้านธุรกิจ 1.1 ความหมายของธุรกิจ ธุรกิจคือกิจกรรมที่บุคคลหรือองค์กรจัดทำขึ้นเพื่อเสนอสินค้าและบริการแก่ผู้บริโภค โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การตอบสนองความต้องการและการสร้างกำไร ธุรกิจร้านกาแฟ ถือเป็นธุรกิจบริการหรือ Service Business ที่ผสมผสานระหว่างผลิต คือ ชง หรือปรุงเครื่องดื่ม และบริการ คือการต้อนรับลูกค้า ความรู้พื้นฐานธุรกิจและร้านกาแฟ 1.2 วัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจ เพื่อสร้างรายได้และผลกำไร เพื่อสร้างงานและอาชีพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เพื่อสร้างคุณค่าและชื่อเสียงทางแบรนด์ 1.3 องค์ประกอบของธุรกิจ ปัจจัยนำเข้าหรือ Input เงินทุน แรงงาน วัตถุดิบ กระบวนการหรือ Process การจัดซื้อวัตถุดิบ การผลิตกาแฟ การบริการลูกค้า ผลผลิตหรือ Output เครื่องดื่ม บริการ และบรรยากาศในร้าน ผลตอบแทนหรือ Outcome กำไร ความพึงพอใจลูกค้า ความยั่งยืนของธุรกิจ
1.4 ปัจจัยสู่ความสำเร็จของธุรกิจ การวางแผนกลยุทธ์ strategic planning การเลือกทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม การสร้างแบรนด์และภาพลักษณ์ คุณภาพของสินค้าและบริการ การควบคุมต้นทุนและการเงิน
2. ความรู้พื้นฐานธุรกิจร้านกาแฟ 2.1 ความสำคัญของธุรกิจร้านกาแฟ ประเทศไทยติดอันดับการบริโภคกาแฟสูงขึ้นต่อเนื่อง กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีความนิยมทั่วโลกทั้งเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ร้านกาแฟไม่ใช่เพียงสถานที่ดื่มกาแฟ แต่ยังเป็น lifestyle space ที่นั่งทำงาน พบปะสังสรรค์ ถ่ายรูป
2.2 ประเภทของร้านกาแฟ Specialty Coffee Shop เน้นเมล็ดกาแฟคุณภาพพิเศษ Single Origin Arabica มีบาริสต้าที่เชี่ยวชาญ ราคาสูง ลูกค้ากลุ่มเฉพาะ Coffee and Bakery Cafe เสิร์ฟเครื่องดื่มและขนม หรืออาหารเบาๆ เหมาะกับกลุ่มครอบครัว นักศึกษา คนทำงาน 3. Coffee Stand หรือ Take Away ขนาดเล็ก เคลื่อนที่ได้ ต้นทุนต่ำ เน้นความเร็ว ราคาเข้าถึงง่าย 4. ธีมคาเฟ่ คาเฟ่สัตว์ คาเฟ่ญี่ปุ่น คาเฟ่วินเทจ ดึงดูดลูกค้าด้วยบรรยากาศและประสบการณ์ 5. Franchise Coffee Shop ลงทุนในแฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียง เช่น Starbucks Amazon Intamin ใช้สูตรและการตลาดจากแฟรนไชส์ 3. องค์ประกอบการจัดการร้านกาแฟ 3.1 การวางแผนธุรกิจ Business Plan วิเคราะห์ตลาด Market Analysis กำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย Target Customer SWOT Analysis จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค แผนการตลาด การขาย และกลยุทธ์การแข่งขัน 3.2 ทำเลที่ตั้ง Location อยู่ในพื้นที่ที่มีคนพลุกพล่าน ออฟฟิศ มหาวิทยาลัย ห้าง มีที่จอดรถสะดวก หรือใกล้ระบบขนส่งสาธารณะ สภาพแวดล้อมสอดคล้องกับภาพลักษณ์ร้าน
3.3 กลุ่มลูกค้า Customer Segment วัยเรียนนักศึกษา เน้นราคาย่อมเยา มี Wi-Fi พนักงานออฟฟิศ เน้นความสะดวกรวดเร็ว นักท่องเที่ยวต้องการความแปลกใหม่และบรรยากาศดี คอกาแฟจริงจัง Coffee Enthusiast เน้นคุณภาพเมล็ดและวิธีการชง 3.4 เมนูและสินค้า Product and Menu กาแฟร้อน เย็น ปั่น เอสเพรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ โมคา กาแฟพิเศษ Signature Cold Brew Nitro Coffee Dirty Coffee Non Coffee ชาเขียว ชานม สมูทตี้ น้ำผลไม้ โกโก้ เบเกอรี่ อาหาร ครัวซอง เค้ก แซนด์วิช ขนมปัง
3.5 อุปกรณ์หลักของร้านกาแฟ เครื่องชงเอสเปรสโซ่ เครื่องบดกาแฟ เครื่องปั่นสมูทตี้ อุปกรณ์ทำกาแฟดริปหรือพิเศษ Dripper French Press ไซฟอน AeroPress เครื่องมือเสริม ตาชั่งดิจิตอล Pitcher เทอร์โมมิเตอร์ 3.6 การบริการ บุคลิกภาพของบาริสต้า สุภาพ ยิ้มแย้ม ทักทายลูกค้า ความรวดเร็วในการบริการ การแก้ไขปัญหาเมื่อลูกค้าไม่พอใจ
3.7 บรรยากาศและการตกแต่งร้าน การออกแบบแสง สี เฟอร์นิเจอร์ การสร้างมุมถ่ายรูป Instagrammable Spots การจัดเสียงเพลงและกลิ่นในร้าน 3.8 การตลาด Marketing Online Marketing Facebook IG TikTok โปรโมชั่น ซื้อ 1 แถม 1 สะสมแต้ม ลดราคาช่วงเวลา Branding โลโก้ แก้วบรรจุ สื่อโฆษณาในร้าน
4. ความรู้ด้านการเงินร้านกาแฟ 1. ประเภทต้นทุน ต้นทุนคงที่ Fixed Cost ค่าเช่า เงินเดือนพนักงาน ค่าไฟ ต้นทุนผันแปร Variable Cost เมล็ดกาแฟ นม น้ำเชื่อม เบเกอรี่ 2. การตั้งราคา สูตรตั้งราคา ราคาขายเท่ากับต้นทุนวัตถุดิบ บวกด้วยต้นทุนวัตถุดิบคูณ 2.5 ถึง 3 ตัวอย่าง กาแฟ 1 แก้วใช้วัตถุดิบ 20 บาท ราคาขาย 60 บาท
3. การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน Break even point สูตร BEP เท่ากับ ต้นทุนคงที่ หารด้วย ราคาขายต่อหน่วย ลบด้วย ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย เพื่อดูว่าต้องขายวันละกี่แก้วถึงไม่ขาดทุน
5. ทักษะที่จำเป็นของผู้ประกอบการร้านกาแฟ ความรู้ด้านกาแฟ Coffee Knowledge ประเภทเมล็ดกาแฟ อาราบิก้า โรบัสต้า ลิเบริกา กระบวนการผลิต Wash Natural Honey Process ระดับการคั่ว Light Medium Dark ทักษะบาริสต้า การชงเอสเปรสโซ่ การสตีมนม การทำลาเต้อาร์ต การคิดสูตรใหม่ๆ การตลาดและการขาย Marketing and Sales การใช้สื่อโซเชียล การทำเมนูโปรโมชั่น การสร้างแบรนด์ Loyalty
การบริหารจัดการ Management บริหารทีมงาน จัดตารางพนักงาน ควบคุมคุณภาพและบริการ การวิเคราะห์ ต้นทุนและการเงิน การคำนวณต้นทุนต่อแก้ว การคุมสต็อกวัตถุดิบ การวางแผนการเงินรายเดือน
6. แนวโน้มธุรกิจร้านกาแฟในอนาคต กาแฟเพื่อสุขภาพ ลดน้ำตาล ใช้นมพืช เช่น oat milk soy milk Specialty Coffee และกาแฟ Single Origin คาเฟ่แนวรักโลก ใช้แก้วรีไซเคิล ลดพลาสติก Delivery และ Cloud Cafe ร้านไม่มีหน้าร้านขายผ่านแอป การใช้เทคโนโลยี เช่น Self Order Kiosk Mobile Payment
แนวโน้ม และโอกาสทางธุรกิจร้านกาแฟ ภาพรวมตลาดกาแฟโลกและไทย 1. ตลาดกาแฟโลก อุตสาหกรรมกาแฟมีมูลค่าสูงกว่า 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และเติบโตต่อเนื่อง 4-6%ต่อปี ประเทศผู้ผลิตหลัก บราซิล เวียดนาม โคลอมเบีย เอธิโอเปีย ตลาดผู้บริโภคหลัก สหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ เทรนด์ผู้บริโภคเน้นกาแฟพิเศษ ความยั่งยืน และการ traceability ของเมล็ด
2. ตลาดกาแฟในไทย คนไทยดื่มกาแฟเฉลี่ย 300-400 แก้วต่อคนต่อปี และมีแนวโน้มสูงขึ้น ธุรกิจกาแฟในไทยมีมูลค่ากว่า 40,000 ล้านบาทต่อปี ผู้เล่นหลัก Starbucks Cafe Maison อินทนิน True Coffee บวกร้านกาแฟ Specialty และ Local Cafe ผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ Gen Y ถึง Gen Z ให้ความสำคัญกับคุณภาพ ประสบการณ์ และบรรยากาศร้านมากกว่าราคา
แนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภค กาแฟคือไลฟ์สไตล์ ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เชื่อมโยงกับการทำงาน พบปะสังคม ถ่ายรูป ลูกค้าเลือกประสบการณ์มากกว่ากาแฟเพียงอย่างเดียว ใส่ใจสุขภาพหรือ health conscious เลือกนมพืช Oat milk, soy milk, almond milk ลดน้ำตาล หรือใช้สารให้ความหวานธรรมชาติเช่น Stevia Honey สนใจกาแฟออร์แกนิกและ Fair Trade
ความสะดวกสบาย กาแฟพร้อมดื่ม Delivery และ Grab and Go การค้นหาความแปลกใหม่ Novelty and Experience กาแฟผสมกับเครื่องดื่มอื่น เช่น กาแฟโซดา Mocktail Coffee Signature เมนูเฉพาะร้าน การเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อม Eco-friendly เลือกใช้แก้วหรือหลอดรักโลก ร้านกาแฟที่มีคอนเซปต์ยั่งยืนได้รับความ
แนวโน้มธุรกิจร้านกาแฟ1 Specialty Coffee กาแฟพิเศษ เน้นเมล็ด Single Origin การคั่วเฉพาะ การชงด้วยเทคนิคพิเศษ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย คือคอกาแฟจริงจัง ที่พร้อมจ่ายแพงเพื่อคุณภาพ 2. Cafe as Community Space ร้านกาแฟไม่ใช่แค่ขายเครื่องดื่ม แต่เป็นพื้นที่สังคม คาเฟ่บวกพื้นที่ทำงาน Co-working Cafe คาเฟ่บวกร้านหนังสือ บวก Art Gallery
3. คาเฟ่แนวสุขภาพ Wellness Cafe ใช้วัตถุดิบออร์แกนิก เมนู Low Fat Low Sugar ใช้นมจากพืช superfood เช่น มัทฉะ chia seed 4. คาเฟ่รักโลก Sustainable Cafe Zero Waste Cafe ลดการใช้พลาสติก การรีไซเคิลกากกาแฟ เป็นปุ๋ยหรือของใช้ กาแฟที่มีระบบ Traceability ลูกค้าติดตามแหล่งที่มาเมล็ดได้
5. การเติบโตของกาแฟ Delivery และ Cloud Cafe กาแฟที่เน้นขายผ่านแอป Food Delivery Cloud Cafe ไม่มีหน้าร้านจริง ลดต้นทุนค่าเช่า 6. การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม Smart Cafe ระบบสั่งอัตโนมัติ Self Order Kiosk การจ่ายเงินแบบ Cashless QR e-wallet AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า เสนอเมนูเฉพาะบุคคล
โอกาสทางธุรกิจร้านกาแฟ ตลาดระดับกลางถึงพรีเมียม Mid High Market ลูกค้าให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าราคา เปิดโอกาสให้ร้านเล็กๆ ที่มีเอกลักษณ์เจาะตลาดได้ ธุรกิจกาแฟท้องถิ่น การส่งเสริมเมล็ดกาแฟไทย เช่น เชียงใหม่ เชียงราย น่าน กาแฟไทยกำลังได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ แฟรนไชส์ร้านกาแฟสำหรับผู้ที่ไม่อยากเริ่มต้นจากศูนย์ มีระบบการจัดการและการตลาดรองรับ
การพัฒนาเมนูใหม่ Product Innovation การทำ Signature Drink การผสมผสานกับขนม เบเกอรี่ และอาหารสุขภาพ ตลาดออนไลน์ และ e-commerce การขายเมล็ดกาแฟ Drip Bag Cold Brew ผ่านออนไลน์ Subscription Box ส่งกาแฟถึงบ้านรายเดือน ตลาดต่างประเทศ Export Opportunities โอกาสในการส่งออกเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพสูง ไปตลาด Specialty ตลาดจีนและอาเซียน มีความต้องการสูง
ความท้าทาย การแข่งขันสูง ร้านกาแฟมีจำนวนมาก ต้องสร้างจุดขายที่แตกต่าง ต้นทุนสูง ค่าเช่า วัตถุดิบนำเข้า ค่าแรง พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเร็ว ต้องปรับตัวกับเทรนด์ ความยั่งยืน ผู้บริโภคคาดหวังให้ธุรกิจรักโลก
แล้วเจอกันในหน่วยที่ 2 ครับ